นะ ตีไปได้สองสามไม้โดนเลยครับ โอ้เบี้ยวใหญ่ด้วยอุ้ย กำลังจะไปรับนานาเขานะ โดนหน้าบ้านเลยนะ ไอโบอีกแล้วครับ จะถ่ายมือเดียวด้วยครับนะ ไงดีวะเนี่ย โอ้กัดเขาเต็มคำเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดเลยครับ ดูดิครับ เบี้ยวใหญ่ครับ เมื่อวานนี้ ได้สามตัวนะครับ ดำลึกเหมือนเดิมครับ เนี่ย ติดแน่นๆชิวๆเลยครับ เดี๋ยวผมจับขึ้นเลย เพราะว่าเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย ตกสวิงซะมั่งอ่ะเนี่ย ไปครับนะไม่ยอมด้วย มันใหญ่นะกับตัวนี้ก็เลยดื้อหน่อยนะ ชมหน้าไอเบี้ยวครับปีศาจ กัดดำลึกเหมือนเดิมครับ ดำลึกรุ่นนี้กินปลาเบี้ยวมาเกือบ สี่สิบตัวแล้วนะ เฉพาะสองเดือนนี้นะ เฉพาะดำลึกนะครับ ได้ปลาเบี้ยวเกือบสี่สิบตัวนะ ยกให้ดู เข้าลูกตาเลยนั่นนะ นี่โบครับ อยู่ประมาณกิโลครึ่งครับ ก็มา test action เดิมครับ ยังไม่ทันไปไหนเลย อุ้ย ฝากผลงานไว้ด้วยครับนะ ดำลึกเหมือนเดิมครับ ดำลึกเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือหมานกัดนะครับ ดูรอยครับ ตัวนี้กินมาเยอะแล้วนะ มีใช้หลายคนนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับนะฝากติดตามเหยื่อด้วยนะครับ Champ Lures ครับ บริการเรือตกปลาแม่น้ำน่านครับ